ถ้าผิดไม่มาก ก็อาจจะ ไม่ต้องกังวล อาจจะขอขมาในใจก็ได้นะ แต่ถ้าสมมติว่า ครูบาอาจารย์ท่านนั้น ยังมีชีวิตอยู่นะ และสามารถติดต่อท่านได้หรือว่าไปกราบท่านได้ก็ หาโอกาสไปกราบท่านแล้ว กล่าวคำขอขมาว่า เคยผิดศีลข้อ 4กับท่าน แม้จะไม่เสียหายแต่มันไม่สบายใจนะ ก็ขอขมา การขอขมากับท่านโดยตรงจะมีผล ชัดเจนกว่า คือเหมือนเราได้แสดง ความผิดพลาดของเราจริงๆว่า เราผิดพลาดกับท่านใดก็ไปสารภาพกับท่านนั้น มันเหมือนได้ยกโทษออกจากใจเราจริงๆโทษที่มันทับถมหรือ มา เบียดเบียนใจเรามาเสียดแทงใจเราเนี่ย เมื่อเราได้ไปแสดงกับผู้ที่เราได้ผิดพลาดกับท่านจริงๆนะ อันนั้น มันจะได้ยกออกไปแล้วความปลอดโปร่งจะเกิดขึ้นจริง ตรงนี้นะถ้าเราจะ มาขอเข้ามาในใจเนี่ยนะ ถ้ามันเป็นโทษเล็กๆน้อยๆก็อาจจะได้อยู่แต่ ลองทำดูก่อน ถ้าทำแล้วมันยังค้างคาใจเนี่ย อันนี้แสดงว่า มันจะต้องไปหาครูบาอาจารย์นั้น โทษเล็กน้อยก็ยิ่งง่ายนะก็ไม่น่าอายอะไร ก็ไปหาโอกาสไปขอเข้ามาท่าน ถ้าโทษหนักยิ่งควรต้องไป <laughs> ถ้าสมมติว่าไอ้การทำผิดครั้งนั้นมันหนักเนี่ยยิ่งต้องไป ไม่ควรจะเก็บไว้เลยนะ <coughs> อันนี้ในกรณีอย่างนี้นะถ้าเห็นว่ามันเรื่องเล็กๆน้อยๆนะถ้าขอเข้ามาในใจแล้วมันหายก็โอเคอยู่นะแต่ถ้ามันผุดขึ้นมาอยู่เรื่อยๆไม่หายสักทีอย่างเงี้ยต้องไปขอเข้ามาด้วยตนเองนะ